แจ็คเป็นคาวบอย ไม่ใส่หมวกแจ็คเป็นคาวบอยออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นลอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย อแจ็คช่วยเหลือจากการลอยแจ็คช่วยด้วยแจ็คช่วยด้วยนี่นั่งว่าเอาละมั่วกันเถิดหน้าใจงานกันด้วยหอคอยอยู่แจ็คตายามุยแจ็คมาถึงก็โอ้ไม่งอเกาะทางไม่มีชาพายคอยเอ๋ผมไงเอ๋บิน หน่อยหน่อยนี่เจอแล้วสะใจว่าขังไว้หัวใจไม่รอด พรุ่งนี้เจอมนุษย์ ไปฝึกว่ายน้ำมาแล้ว แจ็คเป็นคาวบอย แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นบอยเจ้าหญิงถูกขังบนหอคอยพอแจ็คช่วยเหลือจากกลางเมืองแจ็คช่วยด้วยแจ็ค ช่วยด้วยแจ็คช่วย เดี๋ยวเราจะมาสอนอาหาร ถ้าสัตว์อันนี้มีด้วยเราจะสอนกินอาหารอันนี้กันก็คือดาบ เสียงไหม กินเข้าไปละเฮ้ย อ้าปากไม่มีแล้ววะเฮ้ย นี่ของเล่นสร้างเองเลยทำเองเลย ทำมาจากตลาดก็แบบ แต่ว่าอันที่จริงแล้วที่กินเข้าไปได้ก็คือตกมาตก <laughs> ตกเก็บของ สองคำเลย มามานั่งด้วยหน่อ
โอเคโอเคมานั่งด้วยลูก
ย ป้อนอีกนะ มาม่าวันนี้ต้องทำการบ้านแล้ว พรุ่งนี้ค่อยทำก่อนจะ กลับมาตรงนี้ เรามาสอนป้อนอาหารตัวนี้กัน ถ้ามีสัตว์แบบนี้เราก็ต้องช่วยเหลือมัน เดี๋ยวเราจะมาสอนกินคนนี้ ก็คือขนม หมดปาก <laughs> อย่างนี้เนี่ยเอาของจริง ของจริงเอาให้ดู จริง นี่ ทำแล้วมันจากกล่องกระดาษ มันจะมันทำมันจากกล่องกระดาษ เสียงปลาไปเลย เงียบๆโอ้ <laughs> กินนิ้วกินนิ้ว ช่วยด้วยมันกินนิ้ว กินนิ้ว มันงับนิ้วจริงๆเลยนะ ก็ออกไม่ได้เลยแกงเฉยๆอันนี้ทำได้นะ ถ้าของอะไรมันส่งก็ถอดของออกก่อนแล้วก็ ทำกล่องกระ จำกล่องกระดาษแล้วก็ ถ้าเห็นอันเนี้ย ตัดอันนี้ออกก่อนแล้วจะทำแบบนี้ได้ถ้าเราไม่ตัดอันนี้ออกมันก็จะทำไม่ได้ นี่ เส้นแบบนี้เลย นี่กินเข้าไปเลย
มากเลยหนูกินน้ำด้วยรู้ไหมลูก
มาดู เดี๋ยวใส่ถ้วยเลย อันนี้ เสียงดังไหมคะ เดี๋ยวของเล่น ทำได้นะ ถ้าเอาออกมันจะเสียงเบาถ้าเอาเข้ามันจะเสียง สีแดง
เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2
ขอดูหน่อย เอา
เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1
โอ้
เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1
มันจะกินอันนี้ไหม กินของเกมกัน
เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1
ไม่แต่ มาเอากระเป๋านกฮูกมาให้หน่อย กระเป๋านกฮูกอะ
หืม
เตรียมตัวออกเดินทางได้
กระเป๋านกฮูกให้หน่อย
3 2
เอากระเป๋านกฮูกให้หน่อย
เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1 เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1 เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1 เตรียมตัวออกเดินทางได้ 3 2 1
กระเป๋านี้เวทมนต์อันนี้ไม่ได้ใส่ของเล่นอะไรเลยนะ
เตรียมตัวออกเดินทางได้ สาม สอง เตรียมตัวออกเดินทางได้ สาม
จิ
สองหนึ่ง เตรียมตัวออกเดินทางได้ สาม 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 สองหนึ่ง